ลุงสอนกล้าศึก คนปลูกต้นไม้แห่งบ้านโนนสลา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และปฏิบัติธรรมด้วยการปลูกต้นไม้
ธรรมะที่แท้จริงที่สูงสุดคือเป็นธรรมชาติ อันนี้ เป็นหลักที่สูงสุดพระพุทธเจ้าพัฒนาตนเองเข้าถึงหลักความจริงและความดีงามที่สูงสุด จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ป่าไม้เนี่ยเขาไม่เคยเบียดเบียนใคร มีแต่ให้อย่างเดียวให้สัตว์โลกอาศัยอย่างเดียวเราไปทำอะไรเขาก็ไม่พูดไม่ปาก เชียร์ทวันจะไปเกี่ยวอยู่100 วันพันปีก็อยู่ได้รังมดแดงจะไปอาศัยอยู่ก็อาศัยได้ เพราะฉะนั้นผมจึงได้ปลูกต้นไม้เนี่ยให้ต้นไม้ทำความดีแทนผม ผมไม่สามารถที่จะทำความดีได้ รังมดแดงจะมาอยู่บนหัวผมก็ไม่ได้รังผึ้งรังต่อกระรอกกระแตสัตว์นานาชนิดจะอาศัยผมไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงเล็งเห็นว่าต้นไม้เนี่ยให้ประโยชน์ทุกอย่างในโลก ถ้าไม่มี ต้นไม้หรือป่าไม้เนี่ยโลกใบนี้จะไม่มีเลย คนเราเกิดมาจะต้องพึ่งตัวเองเหมือนกับป่าไม้ คนเราเนี่ยคิดจะอาศัยแต่ผู้อื่นท่านก็เลยแนะนำให้เรานี่พึ่งตัวเองนะครับ อย่าไปเป็นหนี้คนอื่นมาทำอย่าเป็นคนขี้เกียจท่านนี่สอนไปอย่างนี้เราไม่ต้องเดือดร้อนเรามีที่ดินปลูกกินมี4 ไร่ 5 ไร่ ส่งลูกไปเรียนหนังสือก็ได้ถ้าเราขยันนะครับ ถ้าเราขี้เกียจแล้วมี50 ไร่มันก็เป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับมีเท่าไหร่มันก็ไม่พอมันก็ไม่สบายมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้จักพอเพราะฉะนั้นหลักธรรมะที่สูงสุดจะต้องเอาชนะตัวเองทุกอย่าง ถ้าเอาชนะตัวเองไม่ได้ ก็เป็นทุกข์เท่านั้น
เศรษฐกิจพอเพียง หมดความยากจน หลุดพ้นการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง